สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ KPI Coach เดือนบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอบสัมภาษณ์คุณแม่เยาวลักษณ์นะคะ คุณแม่คะก่อนที่คุณแม่จะกินกาแฟคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
อ้าวเออมันก็ปวดเมื่อยเนาะปวดเมื่อยแล้วก็ตามองไม่ก็เห็นเดี๋ยวนี้มองชัดขึ้น
จ้ะ คุณแม่กินไปกี่กล่องคะ
สองกล่องแล้ว
2 กล่อง นอกจากสายตาจะดีขึ้นแล้ว อาการปวดเมื่อยก็
ก็เบาลง
เบาลง คุณแม่ต้องบอกว่าคุณแม่นะคะ เป็น หมอนวดแผนไทยนะคะ ก็ คนนวดก็เมื่อยคน <laughs> มาให้
คนก็เมื่อย ก็ถูกนวดก็เมื่อย
ใช่คนเมื่อยทั้งคู่เนาะแต่ว่าตอนนี้คือคุณแม่เบาตัวขึ้นแล้วระบบขับถ่ายคุณแม่เป็นยังไงคะ
เมื่อยทั้งตัว ก็ปกติค่ะถ่ายตอนเช้าทุกวัน
ถ่ายตอนเช้าทุกวัน
จ้ะ
เบาตัวขึ้นไหมคะ
ตัวเบาขึ้นแล้วก็น้ำหนักก็ดีขึ้น
ว้าว
ลดลง
ว้าวสุดยอด
ไขมันลด
สุดยอดเลยนะคะค่ะขอบคุณคุณแม่